ไก่ต้มมะปราง
อืม
อืม แม่กินลิ้นหมูอ่ะอร่อยกว่าเยอะ
นะคนเดี๋ยวเราจะต้องออกไปที่บ้านหลังเก่านะผมว่าบ้านหลังเก่ามีของเยอะมากอะแต่ว่ามันแคบเกินไปเดี๋ยวนี้ต้องการเข้ามาเจอบ้านหลังใหม่อาหารก็แบบ
เออ
ไม่เต็มหมด
เดี๋ยว Baifern พาไปเนาะ
ได้
เออนะ เอ้ยเอ้ยไม่มีไฟเลยเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปขนไอ้นุ้มาด้วย ไฟเดี๋ยวพี่ไปขนไฟมาด้วย
เนี่ยอยู่ตรงนี้ในกล่องก็ได้นะ
แต่ว่ามันแบบดูมืดไง
เออเดี๋ยวไปขนไฟ
มันชอบไฟแบบนี้มันชอบไฟแบบนี้
เดี๋ยวจะเข้ามา
มันไม่เข้ามาหรอกมั้ง
เข้ามา มา แต่เขาเสบียงเยอะมาก กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด
แต่ว่าเราขาดน้ำไง
เออน้ำพวกเราไม่ต้องการ
แต่ว่ามันต้องเพิ่มพลังงานนะพี่ก๊อฟอาหารนะมันเพิ่มแค่นิดเดียวเองนะพลังงานอ่ะ เราต้องมีน้ำ
เออ แต่พี่ของพี่เต็มร้อยแล้วพลังงาน
ของหนู84เข้ามาไหมนี่กัน
ไม่ได้
นี่ประตูก็บักกันทำไม
เล่นคอมดีกว่า
ไม่ออกไปเลย
แต่มืดก็ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย เสียงกีเกีย
เออก็ดีเนาะ
ไปเกียร์
ได้ยินเสียง
น้องเห็นมันอยู่บนหลังคา
ใครเป่าปากเหรอ
ไม่ได้ผิว
เฮ้ย อยู่ ตรงนี้น่าจะปิดได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมันก็ต้องข้ามมารูนี้ดิ
เออเออ
ข้าก็ได้เห็นโต๊ะ
หยิบไปเลย เห็นอะไรไหมทุกคนเมื่อกี้ มันเห็นอะไรตรงนี้ด้วยวะ
โอเค
ปิดละ
มันเห็นไม่มีอะไร
เดี๋ยว
รูรอดนี่มันจะรอดไหมอะ
พอไม่มี
รอดอยู่แล้วพี่ก๊อฟเพราะบ้านหลังนี้ใหญ่โคตรอ่ะ
ไม่ใช่ตรงรูเนี่ยรูใหญ่เนี่ย
นะ
เนี่ย
ต้องอุดอะไรต้องอุด เฮ้ยใครวะ
เออ
หนูได้คนหนูมีใครก็ไม่รู้อ่ะ
ข้าเศรษฐี
ว่าเศรษฐี
ใช่เศรษฐีแต่เขาบาดเจ็บด้วย
ดื่มดีโดแล้วเป่าคาถา
เล่นคอมต่อดีกว่า
อืม คนอย่าปิดเดี๋ยว
เฮ้ยมีแมวด้วย
พี่ไปขนอะไรขนไฟขนอะไรมาเยอะแยะเลยพี่จะมาขนมา
อ๋อ นี่หนูเจอแมวด้วย
เออพี่
ในคอม เล่นต่อดีกว่า
เดี๋ยวจะเอาโมเดลมาตั้งไว้นะ
เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ มาดูดิในคอมอ่ะ รู้จักไหมอ่ะ มิสเตอร์บีนเหรอ
เฮ้ย อันนี้มันไอ้นู้นนี่หว่าหมอปลาปราบผี
อะ หน้าฝรั่งนะ
เออหมอปลาเฮ้ย ใครปิด
ใครปิด
ไฟ อย่าปิดทุกคนมันมืด มืดอีกใต้
อย่าปิดดิ
เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้านหลังนั้นเดี๋ยวจะรื้อออกมาให้หมดเลยทั้งไม้อะไรเลยรื้อออกมาหมดเลย
ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปขนตุ๊กตามา
เออ
เดี๋ยวเราขนชั้นวางของมาด้วยไหม
เออเดี๋ยวอย่างแรกเราจะรื้ออะไรมาปิดหมดเลยปิดหลังคาสร้างหลังคามานะ
ขนไปทีละชิ้น
ใช่ ไม่ได้เก็บ
แต่หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แต่หนูก็ไม่กล้าออกไปเลย
หนูเล่นคอมก่อนนะเล่นคอม ปึ๊บชอบแบบบ้านหลังเนี้ยเล่นคอมดีกว่า
มันมีแสงไฟข้างนอกอะแต่ไม่กล้าออกไป
อย่าออกไป
เฮ้ย
การเซฟบ้านหลังนี้ให้หน่อย
เสร็จแล้วให้พี่เห็นจุดแบบนี้ไหมโอเค
ใช่
เล่นคอม
อย่าเพิ่ง ออกนะ
เออเดี๋ยว ทุกคนต้องแยกย้ายกันหาเสบียงกันหาเสบียงเดี๋ยวพี่กับใบเฟิร์นจะไปขนของเออไป
เออไปเช้าพอดี
ขนตุ๊กตากัน
เดี๋ยวขอเซฟเลยก่อน
เดี๋ยวการไปขน ให้กันไปขนไอ้นู้นแม่ใบเฟิร์นให้ไปขนเสบียงมั้ง เออเดี๋ยวเพื่อนเราไปขนตุ๊กตามา ไป เลยไปไหน
มันก็ต้องกดไม่ไหวว่ะ
ฮะ อะไร โอเคเดี๋ยวละ แมงวีนจังวะ โอเคเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวขอไปล้างจานก่อน ชอบเล่น โดยเชี่ยมเล่นยัง ขอไปล้างจานก่อน
เดี๋ยวหนูสร้าง
โอ้
ไปเลยแล้วก็คนเลยไป
โอเคแป๊บ
ไปเล่นต่อขามดาว
ไปนี่แหละไปเฟิร์น